เอาเย้าจะก่อนหนึ่งอาจารย์หาหมองปงหมองลงให้หมอลำไฟไส้ขึ้นบัดนี้ ให้หมอลำลงโลดขึ้น ผู้บ่าวพี่อ้ำ พี่อ้ำได้นี่แม่คือว่าแม่ <laughs> เอาเย้าเรื่องกฐินท่านสุพี่น้องฟังจะหน่อยบุญมหากฐินบุญใหญ่ค่ะพี่น้องส่วนที่ต้มสิโฮมกันเป็นบุญมหากฐินเนาะค่ะเนาะปีหนึ่งเฮ็ดได้เทื่อเดียวคือช่วงออกพรรษาแล้วภายในสามสิบวันนะคะหรือว่าเดือนหนึ่งหลังจากออกพรรษาแล้วก่อนสิฮอดบุญลอยกระทงหรือว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองเนาะค่ะเนาะ
ครับเตรียมผ้าเข่าผ้าน้ำแล้วไปน้อทางฝ่ายคณะเจ้าภาพ ครับเจ้าน้อยจะลองเรียกวิญญาณนะคุณแม่เด้อ
เอาเชิญนะคะเด้อกัน
ครับ กันทางฝ่ายเจ้าภาพพร้อมแล้วก็เชิญทั้งเวทีนะครับเด้อเอาลูกผู้ตายพร้อมด้วยผ้าเข่าผ้าน้ำแล้วก็
เมน เชิญวิญญาณ
ธูปกับเทียนมาเด้อครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดตามเหตุกีดตามข้องคุณแม่เฮามื้อนี้สร้างของกฐินมา
เมนเฮ็ดบุญกฐิน
อุทิศหาผู้ใดปฏิบัติเด้
แล้วก็บุญอุทิศหาผู้ลมสายตาจากนำ
อุทิศหา อุทิศหา คุณพ่อปานทองคุณแม่ทองใบ
มาสุข
มาสุขเนาะครับเนาะ พร้อมด้วยมาในอุทิศบุญ
แล้วก็อบสมบทน้ำบวช นายวิมานมาสุขนายภูตะวันปะจเนนะคะ
ครับ
อนุโมทนาสาธุน้ำเจ้าภาพเด้อสาธุสาธุสาธุให้รวยสุขุสุขคนเด้อกะเด้อ
ตั้งไฟเจ้าภาพพร้อมแล้วก็เรียนเชิญทั้งเวทีนะครับเด้อหมอลำสิลองเรียกวิญญาณนะครับเนาะ ฟังหลวงปู่หลวงตาเทศแล้วกับว่าบัดนี้หมอลำก็สินำเติมเนาะ ยาวเรื่องการเกิดการตายเด้ออีลาเด้อ
เมียน ใต้ตะเกียงตื้มเดือนไงกับพี่น้องเอาบุญน้ำกันค่ะบุญตัวเดียวผู้ใดก็ตั้งหน้าตั้งตามาเอามาเสด็จคู่กันบ่ล่ะแม่ แม่เอ๋ยแม่สมมุติว่ามุเจ้าได้บุญไปแล้วเจ้าสิได้ไปเฮ็ดอีหยังหือ เจ้าเอาไปแล้วเจ้าสิไปเฮ็ดอีหยังหือเสียเอาไปไถนาดังควายเป็นบ่ หรือเสียเอาไปไว้ในขั้วขวออมเอาไปฟักใส่หม้อขั้นแกงต้มว่าสดกิน
เอาศาสตร์มาพร้อมเด้อแม่เด้อนั่งทั้งเวทีครับผม
มันมาเป็นจังสั้นดอกพ่อแม่น้ำบุญ คำว่าบุญอยู่ที่การกระทำและที่กายใจเจ้า เฮาได้ทำบุญแล้วจิตใจก็ใส่ซื่นแม่นปากขึ้นเบาขึ้นห้องเสือก็เสือถือ ไปทางน้ำไม่มีผู้ทรงเรือ ไปทางเหนือมีผู้อาสาให้แวะเศร้ากินข้าว เฮาได้ทำบุญแล้ว หนังบ่ยานตาบ่โบก็บุญโตแต่ศาสตร์ก่อน นอนบ่ฝันหลากหลายก็เป็นเรื่องเรื่องบุญเนาะแม่เนาะ คือเมื่อในเจ้าภาพตั้งของบุญมหากฐิน ขึ้นมาในเมื่อนี้ขอยก ยาวเรื่องบุญมหากฐินหน่อยๆพ่อพี่น้องได้ฟังเป็นสังเขปเนาะค่ะเนาะ เอาฮะนี่น้อแม่อยากหัวกฐินท่านมือนี้มือนี้มีอานิสงส์บ่ฟังเอาเด้อคุณพ่อฟังเอาเด้อคุณแม่หลานสิแปรเติมให้เติมให้ใส่แจงเติมแสงหลับพ่อมืดแล้วแจ้งกับบ่สองเห็นหนมืดแล้วแจ้งกับบ่สองเห็นหนคนพาลาบาลามีลามีตั้งก็จะได้บ้างอานิสงส์การสร้างการสร้างกฐินท่านได้ลากหากนั้นเด้อผู้นั้นเด้อนั้นเด้อหากนั้นนาผู้นั้นนานั้นนาหากว่าเฮาเสือมันเสือมันบุญได้ไว้ลีได้อยู่ในศาสตร์นี้ศาสตร์นี้หรือว่าศาสตร์อนาคตการกำหนดอานิสงส์อานิสงส์บูทกฐินนี้เฮาทำดีเอาไว้เอาไว้ในของพุทธบาทคำว่าใดศาสตร์นี้ศาสตร์นี้ไปทำให้สื่นใจจิตเบิกบานที่ได้ที่ได้สร้างก่อกองบุญเพื่อเพิ่มพูนแม่นความสุขความสุขตื่มใจเรื่องลื่นศรัทธาทานวันนี้วันนี้ได้หกแสนหกหมื่นสี่พันกาบนับไปนับไปพลาได้เพื่อรุ่นอนาคตสาธุนสาธุนสมตนาลมเอาผ้าขาวมาโฮมมาโฮมแต่งบุญคุณคำนำผ้าขาวมาให้มาให้อานิสงส์แปดหมื่นอีกสองพันห้าร้อยห้าร้อยกับสามตืมแถมผู้ที่แอมสร้างก่อหอกฐินผู้ที่แอมสร้างก่อหอกฐินผู้ที่มาทำทานทำทานก็มากมายหลายล้นเป็นบุคคลเราไม่เราไม่เป็นผือหรือศาสตร์ได้หกหมื่นทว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 นประมวลไว้จื้อเอาผู้เป้าร้องเป้าร้องเป้าร้องได้หมื่นหนึ่งพอดีผู้มาโฮมมาแหนมาแหนแห่ไปถวายนั้นได้เก้าพันทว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 นประมวลดูเต็มทีจังหวะในคัมภีร์มหาวิพังคสูตรต้นท่านอาจารย์คนดอกอานเห็นพระพุทธเจ้าพระยังบัญญัติไว้ว่าเพิ่นว่ามโนบุพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายามนะสาเกปะทุเทนะภาสาติวากโรติวาตะโตนังติจกังวะหังปะทังแปลว่าเฮาทำบุญไปแล้วทำบุญทำทานไปแล้วเฮามีความเสื่อความศรัทธาเชื่อว่าเฮ็ดบุญต้องได้บุญเนาะแม่เนาะเออแม่นเฮาสินั่งแม่นเฮาสินอนแม่นเฮาสิยืนแม่นเฮาสิเดินบุญจะต้องติดตามตัวเฮาไปตลอดเหมือนเฮาตามตัวให้เจือจำขั้นเอาไว้เฮาทำบุญเอาไว้ท่านไปเป็นเขาห่อบัดย้ำตายหากสิพ่อไปรอท่าอยู่สวรรค์ผู้ฟังเอ่ยโอ้ยน้อโอ้ยนานาละนาสาธุอนุโมทนาสาธุนำเจ้าภาพเอาเชิญเจ้าภาพค่ะเข้าสู่ช่วงพิธีการจะน้อย
ครับ ครับเรียนเชิญนะครับเด้อทางฝ่ายคณะเจ้าภาพนะครับเนาะเอาศาสตร์ขึ้นมา
ขึ้นได้บ่ละแม่ค่อยขึ้นเด้อระวังมันสิตก